สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2567 แม่เอี้ยงก็มีโอกาสได้มาร่วมงานมงคลสมรสของคู่ที่ฮอตที่สุดประจำปี 67 ปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นงานของใครค่ะ ที่โรงแรมแกรนด์ปาร์คค่ะ ค่ะ มาเลยค่ะ ที่จอดรถเต็มไปหมดนะคะ ตอนนี้มันงานอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ งานนี้นะคะ หลังจากที่มี ประกาศกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาแล้ว ในวันที่ 22 มกราคม 2568 เราก็จะมีสมรสเท่าเทียมอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ งานนี้ก็เลยเป็นปฐมฤกษ์นะคะ เป็นคู่ดังของเมืองนครศรีธรรมราช นี่ค่ะคู่นี้เลย น้องกีต้ากับน้องมะเพียวค่ะ นี่เป็นเภสัชกรนะคะ อันนี้เป็นNBT ช่อง 11 ค่ะ นักประชาสัมพันธ์นะคะ เข้ามานะคะ ทีมงานวันนี้ก็จะเป็นทีมสีน้ำเงินค่ะ สีฟ้าสีน้ำเงิน คนเยอะแยะมากมาย มาเลย บรรยากาศอบอุ่นนะคะ งานแรกทุกคนก็ตื่นเต้นอยากจะเห็นว่าเอ๊ะงานมันจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้คือคุณพ่อของ เจ้า สาวของน้องเพียวของคุณพ่อน้องเพียวค่ะไหนคุณแม่คะนู่นคุณแม่คนสวยอยู่นี่ อันนี้คุณแม่ของน้องเพียวค่ะ นี่นะคะ ลูกเลยสวย <laughs> คุณพ่อกับคุณแม่ ตอนนี้แขกทุกคนก็คือกำลังเข้าแถวที่จะถ่ายรูปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ทางนี้ก็จะเป็นถ่ายสติกเกอร์นะคะ ซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เตรียมไว้ให้ นี่นะคะ โอเค เข้ามาทางนี้เลยค่ะ นี่ วันนี้ค่ะ คนสวย คุณแม่ของน้องกีต้าร์ค่ะ คุณแม่ของน้องกีต้าร์ค่ะ สวยไหมคะ <laughs> เชิญมาทางนี้เลยค่ะ ทางนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องรับเงินนี่น่ารักมากนะคะ ทุกอย่างเป็นสีน้ำเงิน ของชำร่วยสีน้ำเงินค่ะ เอาอันนี้เป็นคุณศักดิ์เป็นอะไรคะคุณย่าคุณป้าคุณอา
ป้าค่ะ
คุณป้าคนสวยนะคะ เมื่อเช้านี้ไปรำอยู่หน้าวัดมุมป้อมค่ะ
ใช่ค่ะ
ในชุดสีชมพูตอนนี้สีน้ำเงินนะคะ
เป็นผู้ควบคุมทั้งหมดตรงนี้ค่ะ
เป็นผู้ควบคุมหมดทางนี้ นี่นะคะ ทางนู้นเลย
งานแรกของนครนะคะ
งานแรกของนครศรีธรรมราชนะคะนี่ถามพี่ดาวหน่อยให้คุยดิพี่ดาว งานนี้ผู้คนสนใจมากมาย
ค่ะ
นะคะเป็น พี่ดาวเป็นญาติของน้อง
น้องกีต้าร์ค่ะ
กีตาร์เป็นอะไรเป็น
เป็นป้าพี่มีศักดิ์เป็นป้าสะใภ้เพราะว่าพี่บ่าวอ่ะ
ค่ะ
เป็นหลานของย่ากีต้าร์
รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานนี้
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่างานนี้จริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากพี่กับน้องมิว
ที่ อ๋อ
ค่ะ
เป็นคนที่วิสัยทัศน์กว้างไกลอยู่แล้ว
เขาก็มาปรึกษาว่าเนี่ยก็อยากจะแต่งงานป้าดาวเห็นเป็นไงบ้างบอกป้าดาวดีใจไม่ว่ากีต้าจะทำอะไรป้าดาวดีใจหมดป้าดาวยินดี
พร้อมช่วยพร้อมสนับสนุน
เราสนับสนุน
ก็เลยเป็นแม่งานใหญ่
เป็นแม่งานทุกอย่างตั้งแต่จองคิวโรงแรมจองคิว organize
หาอีเวนต์อะไรนะ
ไปซื้อของชำร่วยทุกอย่างค่ะ
<laughs> ทำเองหมด
ทำเอง
เป็นปลื้มมากที่หลานนี่
น้องมิวเป็นหลักค่ะไม่ว่าจะเป็น backdrop นี่คือน้องมิวหมด
คิดเองได้หมดน้องมิว
น้องมิวไปหา
น้องมิวคือลูกสาวของแม่ดาว
ลูกสาวค่ะ
ค่ะ
ไปหามาว่าต้องเป็นแบบนี้
แม่ดาวไปเชิญเขาไปถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ มาค่ะ
เอานะคะนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องกีต้านะคะทางซ้ายมือแม่เอี้ยงนี่ทางนี้น้องกีต้า ทางนู้นคือน้องมะเพียวนะคะนี่คือน้องกีต้า <laughs> ค่ะ เอาละค่ะทางนี้ก็นี่มาเจอนี่มาเจอลูกศิษย์ค่ะ
หนูถ่ายให้ไหม
มาเจอลูกศิษย์เตรียมอุดมรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะลูกกับงานนี้หนูเป็นเพื่อนใครหนูเป็นเพื่อนใคร
ว้าวมาก หนูเป็นเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวนะคือเพื่อนมะเพียว
อ่า คือเพื่อนมะเพียวฮะ
งานวิว้าวมากว้าวยังไง
ใช่ งานแรกเลยที่หนูมาคู่รัก
งานแรก
LGBT
อยากจะมีงานนี้มั้งไหม
เฮ้ยหนูยังไม่มีแฟนเลยหนูบอกประกาศเป็นในนี้ได้ป่ะว่าหนูหาแฟน
ได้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  <laughs> ช่องแม่เอี้ยงชาแนลยินดีค่ะ
โอเคหนูหาแฟนหนูอยู่นครฝาก
<laughs> หนูอยากมีงานอย่างนี้ใช่ไหม
หนูอยากมีงานอย่างนี้เหมือนด้วยกันโอเค
โอเคงานนี้รู้สึกโอเคไหม
อบอุ่นเลยฮะใช
อบอุ่น่ ใจนะคะ อันนี้นะคะก็คือภาพต่างๆที่เขาเป็นพรีเวดดิ้งนะคะเขาน่ารักกันมากๆเลย ค่ะ ทางนี้มั่งทางนี้มั่ง คนเขาถ่ายรูปอยู่เขาถ่ายรูปอยู่ <laughs> นี่ ช็อปเดี๋ยวสัมภาษณ์ช็อปเดี๋ยวสัมภาษณ์ช็อปเดี๋ยวสัมภาษณ์ช็อป นิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวแล้วอีเต็มเสร็จแล้วมายืนตรงนี้ เอามาเจอลูกศิษย์อีกคนหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะเอานะคะช็อปเปอร์ค่ะครูช็อปเปอร์เป็นยังไงมั่งความรู้สึกงานนี้เป็นยังไงเป็นเพื่อนใครก่อน
เพื่อนเจ้าสาวครับ
เป็นเพื่อนเจ้าสาวเจ้าสาวคือน้อง
มะเพียวครับ
มาเพียวนี่เพื่อนเจ้าสาวนะคะรู้สึกยังไงกับงานนี้
ก็ดีใจกับเพื่อนเพราะว่าแล้วก็ต้องบอกว่า ดีใจมากๆเพราะว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเปิดกว้างนะครับในเรื่องของ สมรสเท่าเทียมที่กำลังจะมาถึงในต้นปีหน้านี้ก็ต้องบอกว่าจังหวัดของเราเรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางความคิดนะครับเพราะว่าโลกสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วแล้วก็ยินดีกับน้องคู่บ่าวสาวนะครับที่เรียกได้ว่าหา
บ่าวสาวเขาได้ไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆกันนะคะคนก็มายืนถ่ายรูปตรงนี้เลย ค่ะ และน่ารักนะคะ ต่อไปนี้นครศรีธรรมราชก็คงจะมีงานอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ งานนี้นายกล้ามากนะกีต้านะคะสำหรับแม่เอี้ยงเองกับกีต้าเนี่ยก็เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออดกีต้าเนี่ยเขาเป็นนักพูดนะคะฝีปากกล้าของโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชเอ๊ะแล้วแม่เอี้ยงเกี่ยวอะไรแม่เอี้ยงอยู่เตรียมอุดมค่ะเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้แต่ว่าเราจะแข่งกันอยู่ตลอดแม่เอี้ยงก็จะส่งนักเรียนแข่งกับกีต้ามาตลอดเคี่ยว กลายเป็นคู่แข่งกันมาตลอดแย่งชิงรางวัลชนะเลิศกันมาตลอดบางครั้งแพ้บางครั้งชนะแต่กีต้านี่ฝีมือจริงๆจนกระทั่งว่าเห็นวิวัฒนาการเขามาเรื่อยนะคะเขาเป็นเด็กที่เก่งมีฝีมือน้ำใจดีพอเขามาทำงานแล้วแม่เอี้ยงก็ยังอาศัยกีต้าอยู่พอมีงานสุนทรพจน์มีงานโต้วาทีแม่เอี้ยงก็จะฮัลโหลกีต้าช่วยแม่หน่อยข้อมูลนี้นี้หัวตินี้หรือสุนทรพจน์หัวข้อนี้กีต้าไม่เคยขัดแล้วให้ข้อมูลมาแบบเยี่ยมดีมากงานนี้นะคะเมื่อแม่เอี้ยงรู้ว่ากีต้าเนี่ยจะเป็นฝั่งเป็นฝารู้สึกดีใจมากแล้วก็บอกกีต้าว่ากีต้าแม่ต้องมางานนี้นะ กีต้าบอกผมกลัวจะไม่มีคนมางานผมอ่ะบอกไม่ต้องกลัวลูกแม่เอี้ยงอยากมาถ้าหนูไม่เชิญแม่เอี้ยงก็จะมา อยากจะมาแสดงความยินดีนะคะค่ะมาดูวันนี้ที่รอคอย วันนี้ที่รอคอยหลานย่า นี่คือกีต้าเนี่ยอยู่กับย่ามาตลอดนะคะย่าเลี้ยงแต่ตอนนี้ ย่าไม่อยู่แล้ววันนี้กีต้าได้ทำสิ่งนี้ ให้ คุณย่าแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นรูปคุณย่านะ นี่งาน ของคุณย่า
ไปด้วยรัก สองหัวใจที่ฟ้าประทานให้มาพบกันเภสัชพี่มาพันนิดที่งดงามคู่กับสิทธันกีตาร์คนดีที่คู่ควร จากในลักสู่กันยาแห่งนี้เส้นทางชีวิตที่ร้อยเรียงด้วยความฝัน จบปริญญาโทมาด้วยความตั้งใจ วันนี้สองเรามีรักที่มั่นคงเป็นงานแต่งแห่งประวัติศาสตร์ของเมืองนคร สองหัวใจที่รักกันอย่างลงตัวเราตัดสินใจเดินเคียงข้างอย่างยั่งยืน รักนี้จะอยู่ไปตลอดกาลเป็นวันสำคัญที่โลกต้องจดจำ รักแท้ที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจจากนี้และตลอดไปเราจะเป็นแรงบันดาลใจแห่งรักนิรันดร์ หมอมะเพียวผู้แสนอ่อนโยนเคียงข้างกีตาร์ผู้มีเสียงที่ไพเราะ ทั้งสองเติมเต็มชีวิตของกันและกัน ร่วมสร้างบ้านแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ จากสถานีวิทยุสู่หัวใจ เรื่องราวรักที่งดงามในทุกนาทีวันนี้คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งดีรักที่มันคงจะเป็นคำตอบของเราเป็นงานแต่งแห่งประวัติศาสตร์ของเมืองนคร สองหัวใจที่รักกันอย่างลงตัวเราตัดสินใจเดินเคียงข้างอย่างยั่งยืน รักนี้จะอยู่
เบิกฤกษ์เปิดเมืองนครของเรานะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่ท่านนายกน้ำเนี่ยจะต้องเอาไปขายต่อว่านครมีดีที่คู่นี้แหละค่ะ ก่อนจะอวยพรนะคะดิฉันคิดว่าดิฉันต้องขอเป็นตัวแทนพูดความในใจ ถือเป็นตัวแทนของคนในห้องทั้งหมด ดิฉันเชื่อมั่นว่ากว่าจะถึงวันนี้ไม่ง่าย มันยากยิ่งกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมอีก เพราะ
ไปตลอดกาลเป็นวันสำคัญที่โลกต้องจดจำ รักแท้ที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจจากนี้และตลอดไปเราจะเป็นแรงบันดาลใจแห่งรักนิรันดร์ ประวัติศาสตร์ของเมืองนคร สองหัวใจที่รักกันอย่างลงตัวเราตัดสินใจเดินเคียงข้างอย่างยั่งยืน รักนี้จะอยู่ไปตลอดกาลเป็นวันสำคัญที่โลกต้องจดจำ รักแท้ที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจจากนี้และตลอดไปเราจะเป็นแรงบันดาลใจแห่งรักนิรันดร์ขอให้รักนี้มันคงดังสายทานไหลลื่นไปด้วยความหวานและความสุขสองหัวใจที่รวมเป็นหนึ่งจะเป็นแสงนำทางในทุกอย่างก้าว เมืองนครวันนี้จะรึกเรื่องราวสำคัญสองหัวใจที่รักกันอย่างยั่งยืนหมอมะเพียวและกีตาร์
วันนี้เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีย่าวันนี้คงไม่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าเราสองคน ถูกย่าเรียกเข้าไป ส่วนตัวแล้วก็บอกว่า แต่งงานกันเถอะลูก อีกไม่นานย่าก็ ไม่อยู่แล้ว ซึ้ง ก็คือรู้สึกได้เลยว่าย่าปกติแล้วคือเป็นคนที่ เป็นคนดุ และเป็นคนที่รักใครยาก การที่ย่าได้เจอ กับมะเพียวแล้ว รัก เหมือนหลานตัวเองจริงๆผมว่าย่าต้องมอง เห็นอะไรบางอย่างว่า มะเพียวคือคนที่จะสามารถอยู่กับผมได้ ตลอด ผมเชื่อว่า วันนี้คุณย่า คงจะอยู่ ที่ไหนสักแห่งในห้องนี้ อย่าตกใจนะครับ แต่ผมเชื่อว่า FC ของคุณย่าในวันนี้ใครมางานแต่งงานของเราทั้งสองคน อยากที่จะถ่ายรูปกับคุณย่าบ้างตอนที่คุณย่ายังอยู่ยกมือให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ หลายคนเป็น FC TikTok คุณย่าครับ แต่วันนี้คือวันที่ 23 ธันวาคม เป็นวันที่ 100 ที่คุณย่าจากไป พอดีเป๊ะ เมื่อเช้า ผมก็เลย ได้ ตัดสินใจ ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศและเจริญพระพุทธมนต์ให้คุณย่า แต่บ้านยังไม่ได้ล้างเลยครับ เพราะน้ำท่วม ก็ต้องขอบคุณฟ้าฝนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ท่วมหรือตกซะก่อนก่อนที่จะมาถึงงานแต่งไม่นั้นเครียด แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า วันนี้คุณย่า จะอยู่ในหัวใจของเรา ทั้งสองคน ตลอดไปขอบคุณครับ
ให้รักนี้เป็นนิรันดร์ตลอดไป